หากเราต้องการฝึกสุนัข เราควรเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาพฤติกรรมของสุนัขในช่วงระยะวิกฤตครับ ช่วงเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตสัตว์ เมื่อได้รับหรือไม่ได้รับประสบการณ์ จะมีผลต่อพฤติกรรมของสัตว์ในเวลาต่อมาอย่างมากเลยครับ เราเรียกว่าช่วงวิกฤต ช่วงวิกฤตของสุนัขแบ่งออกได้สี่ช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงแรกเกิด อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ ช่วงที่สอง ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ อายุประมาณ สาม สัปดาห์ครับ ช่วงที่สาม ช่วงปรับตัวให้เข้ากับสังคม อายุประมาณ สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ครับ และช่วงที่สี่ ช่วงวัยรุ่น อายุ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป จนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เลยล่ะครับ ช่วงแรกเกิด ลูกสุนัขจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอน ลูกสุนัขจะหูหนวกและตาบอด แต่จะมีระบบการรับรู้พื้นฐานและรีเฟล็กซ์หรือการตอบสนองของร่างกายโดยอัตโนมัติ ต่อสิ่งกระตุ้นเร้าต่างๆหลายอย่าง เพื่อสื่อสารกับแม่สุนัขนะครับ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นช่วงที่ระบบประสาทมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รีเฟล็กซ์ต่างๆช่วงแรกเกิดจะค่อยๆหมดไป ความสามารถในการเคลื่อนไหวจะดีขึ้น อวัยวะรับความรู้สึกพัฒนามากขึ้นครับ ลูกสุนัขจะลืมตาได้ ได้ยินเสียง เริ่มยืนรับน้ำหนักด้วยขาทั้งสี่ และฟันเริ่มขึ้นในช่วงท้ายครับ ช่วงการปรับตัวให้เข้ากับสังคม เป็นช่วงที่มีการเรียนรู้และสื่อสารกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของพฤติกรรมที่ปกติและผิดปกติ เมื่อสุนัขโต ลูกสุนัขมีการพัฒนาพฤติกรรมทางสังคมหลายรูปแบบ เช่น อะไรกินได้หรือไม่ได้ พฤติกรรมทางเพศ การต่อสู้ การเล่น การจัดลำดับการข่ม เป็นช่วงเหมาะสมในการเริ่มฝึกสุนัขครับ และช่วงวัยรุ่น ลูกสุนัขกำลังเจริญเติบโต มีขนาดตัวที่เพิ่มขึ้น มีความสามารถเหมือนสุนัขโต และเริ่มแสดงพฤติกรรมทางเพศครับ